ชมรมพัฒนาการไทยอาเซียน ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน และสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย โดยมีดร.อำนาจ หมัสดาย ประธานสวนท จัดงานมอบรางวัลในโครงการขับเคลื่อนเสริมสร้างผู้บริหาร นักพัฒนาระดับสูงสู่สมาคมอาเซียน เอ อี ซี Top ซี อี โอ Award สองพันยี่สิบเอ็ด นักพัฒนาดีเด่น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับอาเซียน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคคล องค์กร นักธุรกิจ นักบริหาร ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจการต่างๆได้อย่างยั่งยืน โดยในการมอบรางวัลในครั้งนี้นะคะ ยังได้รับเกียรติจากพลเอกเสริมศักดิ์ วิเศษชัยศรี นายกสมาคมธุรกิจอาเซียน เป็นประธานในพิธี และผู้ที่ได้รับรางวัล เอ อี ซี Top ซี อี โอ Award สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นก็คือคุณเชษฐณภัทร อภิพัฒนการนะคะ ซี อี โอ The Icon นั่นเองค่ะ
ครับผมก็โค้ชทอมมี่นะครับชื่อจริงก็ณรงค์ชัยกาจรีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชอูมมี่นะคะ สวภาวงศาขาค่ะ
วันนี้เอ่อได้รับการเสนอชื่อในการรับรางวัลในวันนี้ค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นรางวัลอันทรงเกียรติเกียรติเนาะที่เราเนี่ยครับได้รับรางวัลมาก็หลายหลายหลายรางวัลแล้วนะแต่วันนี้ครับรู้สึกตื่นเต้นเป็นเป็นพิเศษนะครับโอ้ว่ารางวัลมันทรงเกียรติจริงๆก็เขาเรียกว่าเป็นผู้ผู้บริหารดีเด่นเนาะนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าก็ได้จากการที่เรานะครับบริหารทีมนะครับในการสร้างทีมขายในโลกของการขายออนไลน์มา
ค่ะ ค่ะ วันนี้รับในสาขาอะไรนะคะ ค่ะ ค่ะจริงๆมองความ success ในตลาดออนไลน์อย่างไรบ้างคะ
ก็จริงๆตลาดออนไลน์ตอนนี้ครับบอกเลยว่ามันไม่ใช่ทางเลือกละมันเป็นทางรอดนะครับและที่สำคัญคือปัจจุบันนี้ครับใครที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ครับก็ย่อมเสียเปรียบนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันยากลำบากมากๆถ้าเราขาดความรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ครับ
หลายๆคนมักมองว่าการทำการตลาดออนไลน์ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรอะค่ะอยากให้โค้ชทั้งสองช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะจริงๆแล้วไม่ยากเลยสำหรับคนรุ่นใหม่
ก็
เพราะว่าหลายคนมักจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเริ่มต้นยาก แต่เราอะสามารถสอนให้ได้ตั้งแต่พื้นฐาน อย่างพื้นฐานตัวเราเนี่ยเป็นโค้ชในการสอนออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ทุกครั้งที่เราแบ่งปันมักจะมีคำถามเสมอว่าเนี่ยเริ่มต้นยังไงต้องทำแบบไหนบอกเลยนะคะว่าพื้นฐานเริ่มต้นกับการสร้างอะมันไม่ได้ยากเลย เพียงแค่คุณเปิดใจเรียนรู้ เพราะว่าออนไลน์ณปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และที่สำคัญคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ณปัจจุบันมักจะผ่านออนไลน์ เพราะฉะนั้นน่ะใครไม่รู้ออนไลน์เหมือนกับช้าไปอีกหลายก้าวเลย ใช่
จริงๆหลายคนมองว่าตลาดออนไลน์มันไม่ใช่สำหรับคนรุ่นใหม่แล้วมันเป็นสำหรับคนทุกเจนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ คือจากประสบการณ์ที่เราสอนนักเรียนมาต้องบอกว่านักเรียนเรามีทุกรุ่นทุกวัยเลยตั้งแต่วัยรุ่นนะคะวัยทำงานจนกระทั่งถึงวัยเกษียณเลยก็ยังมี และที่สำคัญคือวัยเกษียณที่เขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ แต่ปรากฏว่าคนรุ่นเกษียณเนี่ยแหละค่ะเป็นวัยที่ตั้งใจและเรียนรู้ได้เร็ว แล้วกลายเป็นว่าพอรู้เสร็จเขามีความสุขในการเรียนรู้ออนไลน์ด้วยค่ะ
วันนี้เอ่อโค้ชทั้งสองได้มีการสร้างคนจากการสอนออนไลน์แล้วก็หลายๆคนประสบความสำเร็จมองเห็นความสำเร็จของเขาเหล่านั้นเป็นไงบ้างคะ
โอ้เป็นเรื่องที่บอกไว้เลยว่าควรยกย่องครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็มาจากคนที่แบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ประสบปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจเนาะแต่ปรากฏว่าการปรับตัวนะครับ ก็เอาความรู้ใหม่ๆครับ แล้วก็เอามาทำงานใหม่ๆ ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆครับ ก็ปัจจุบันนี้จริงๆ สอนคอร์สออนไลน์เนี่ยนะครับ สอนทางผ่านมือถือนะ ผ่านซูมครับมาแล้ว เก้าสิบห้า รุ่น ก็ร่วมแสนคนนะครับ
ค่ะ สมมติถ้าใครสนใจค่ะแล้วว่าอยากเข้าคอร์สออนไลน์กับโค้ชทั้งสองสามารถไปติดตามหรือว่ารายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรยังไงไหมคะเพราะหลายคนจะมองว่าเฮ้ยมันแพงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็อย่างนี้ครับ ในเรื่องของคอร์สเนี่ยบอกไว้เลยว่าคอร์สที่ผมทำกันอยู่นะครับ คือคอร์สออนไลน์ช่วยชาตินะครับ คอร์สนี้ราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาท แล้วที่สำคัญครับ ถ้าเรียนไม่รู้เรื่องนะ คืนตังค์ให้ด้วย
ค่ะเก้าสิบเก้าบาทจะได้อะไรบ้างคะ
นะครับเพราะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคอร์สนี้นะครับ ก็สอนตั้งแต่การทำความรู้จักกับ Facebook ครับ ปรับปรุงโปรไฟล์ สูตรลับการทำโฆษณาต่างๆนะครับ รวมถึงการ inbox การปิดการขายที่สำคัญครับ การยิง ad ผ่านคอมพิวเตอร์และผ่านมือถือนะครับ คือเอาง่ายๆว่าครบกระบวนการในการทำงานเกี่ยวกับการค้าขายกับคนที่ไม่รู้จักครับ
แน่นอนว่าอยากให้คนทั้งสองฝากถึงหลายๆคนที่กำลังมองหาโอกาสหลายๆคนใช้โทรศัพท์แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาโอกาสตรงนี้จากโทรศัพท์อย่างไรอยากให้ฝากเพื่อให้เป็นจุดเริ่มต้นของพวกเขาหน่อยละกันนะคะ
ครับ ก็บอกไว้เลยนะครับว่าโอกาสเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวเราเสมอครับ เพียงแต่ว่าเราจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองไหมนะครับ แต่ถ้าความรู้เก่าๆมันทำให้เราสำเร็จครับ มันสำเร็จไปละ แต่ถ้าวันนี้ต้องการความรู้ใหม่ๆครับ สามารถทักเข้ามาเรียนนะครับ ในคอร์สออนไลน์ เก้าสิบเก้า บาทช่วยชาติได้นะครับ ก็บอกไว้เลยว่าติดต่อเข้ามานะครับที่ ไลน์ แอดนะครับ ที โอ เอ็ม เก้าเก้า นะครับ หรือเบอร์โทรครับ ศูนย์หกสอง สามสองสี่ ห้าสี่เก้าสาม ที่สำคัญครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สช่วยชาติ รับรองเลยครับว่าจะได้ผลลัพธ์นะครับ ได้ความรู้ที่ทุกท่านต้องการและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ
ฝากไว้หน่อยไหมคะ
ต้องบอกว่าอย่างที่บอกค่ะ จากประสบการณ์ที่เราอ่ะสอนนักเรียนมาทุกๆรุ่นค่ะ หลายคนที่กังวลว่าวันนี้ค่ะ การการที่เข้ามาเรียนออนไลน์แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นจะบอกเลยนะคะ ว่าปัจจุบันนี้ความรู้ออนไลน์สามารถนำไปต่อยอด ไม่ว่าพี่ๆทุกคนจะทำธุรกิจเกี่ยวอะไรก็แล้ว แต่สามารถนำไปต่อยอดได้ และสามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆได้มากมายเลยนะคะ ต้องบอกว่าถ้าพลาดแล้วเนี่ยเหมือนมันโอกาสมันหลุดลอยไปอย่างที่บอกค่ะ โอกาสมันก็อยู่ตรงหน้าเราแล้ว อยู่ที่เราจะเลือกคว้ามันไว้หรือเปล่า